สวัสดีนักเรียนป .สี่ ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูถึงเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เศษส่วนอย่างต่ำคืออะไรนะครับ เศษส่วนอย่างต่ำก็คือเศษส่วนนั่นแหละนะครับ แต่เป็นเศษส่วนที่เราไม่สามารถนะครับไม่สามารถหาจำนวนเดียวกัน พูดง่ายๆคือไม่สามารถหาเลขเดียวกันเนี่ยมาหารนะครับ ย้ำว่ามาหารทั้งเศษและส่วนคือทั้งตัวบนและตัวล่างได้อีกแล้วนะครับไม่สามารถเอาเลขอะไรก็ตามมาหารทั้งบนและล่างได้อีกแล้วนะครับ ยกเว้นตัวเดียวคือเลขหนึ่งครับ ถามว่าทำไมต้องยกเว้นหนึ่งเพราะหนึ่งหารอะไรก็ได้ตัวเดิมดังนั้นจะหารทำไมใช่ไม่ใช่นะครับอ้าวย้ำอีกหนึ่งรอบ เศษส่วนอย่างต่ำคืออะไร เศษส่วนอย่างต่ำก็คือเศษส่วนที่ไม่สามารถหาเลขเดียวกันมาหารทั้งเศษและส่วนได้อีกแล้วนะครับยกเว้นเลขหนึ่งนะแบบนี้จะเรียกว่าเศษส่วนอย่างต่ำดังนั้นจากความหมายที่ครูให้ครับมาลองดูซิ จงพิจารณาครับว่าเศษส่วนต่อไปนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังอ้าวลองดูตัวที่หนึ่งครับตัวแรกครับเศษหนึ่งส่วนสี่ครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยังลูก ลองดูครับลองเช็คดีครับว่าเลขหนึ่งและเลขสี่นะครับเวลาเช็คต้องเช็คทั้งสองตัวนะครับว่ามีเลขอะไรหารหนึ่งกับสี่ได้ไหม เช็คซิ ยกเว้นหนึ่งนะครับหนึ่งไม่เอานะครับมีไหม คำตอบคือไม่มีครับไม่มีครับ อ่าถ้าไม่มีเลขมาหารหนึ่งกับสี่ได้แล้วแบบนี้ต่ำอย่างเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วโอเคไหมอ้าวต่อไปครับตัวที่สองครับเช็คครับ เศษหกส่วนเก้าแบบนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังวิธีการเช็คครับลองนึกดูซิมีเลขอะไรสามารถหารหกหารเก้าได้ครับนึกสิครับ หรือเอาง่ายกว่านั้นก็คือลองดูสูตรคูณก็ได้นะครับสูตรคูณแม่ไหนมีหกกับเก้าโผล่อยู่ ง่ายๆเลยคือแม่อะไรลูกแม่สามครับดังนั้นเศษหกส่วนเก้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ยังไม่ต่ำนะครับตัวนี้ยังไม่ต่ำอ้าวไม่ต่ำเพราะอะไรเพราะ อันนี้ไม่ต่ำนะขอกากบาทนะครับถ้าต่ำขอขีดถูกเนาะอ่าไม่ต่ำเพราะอะไรครับเพราะ สามหารหกกับเก้าได้ใช่ไม่ใช่ นะครับก็สามหารหกเหลือสองใช่ไหมครับสามหารเก้าเหลือสามแบบนี้ถ้าเกิดยังหารได้อีกแบบนี้ถือว่าไม่ต่ำเอาตัวต่อไปเช็คครับตัวนี้ เศษสองส่วนห้าต่ำหรือยังเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมครับ ลองเช็คซิ อ่าสูตรคูณแม่ไหนมีสองมีห้าโผล่ครับ มีไม่มีไม่มีนะครับไม่มีแบบนี้ต่ำอย่างต่ำแล้วนะครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว นะครับเอาเช็คตัวสุดท้ายซิเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมครับเศษแปดส่วนสิบสอง มีอะไรที่หารแปดหารสิบสองได้ลงตัวมีไหมครับ ที่ไม่ใช่หนึ่งนะมีไหม เห็นชัดเจนนะข้อนี้ยังง่ายนะครับเพราะอะไรเพราะแปดเป็นเลขคู่นะครับสองเป็นเลขคู่เลขคู่คือเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์ สอง สี่ หก แปดถ้าเป็นเลขคู่อย่างน้อยๆที่สุดแม่สองหารได้ครับ ดังนั้นข้อนี้ต่ำอย่างข้อนี้ยังไม่ต่ำครับ ยังไม่ใช่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะอะไรเพราะ เพราะสองหารได้ใช่ไหมอ่านอกจากสองยิงมันสี่ก็ได้นะครับ หารได้นะครับ หารแปดและสิบสองได้นะครับ โอเคไหมพอจะเข้าใจไหมลูก นะครับการหาว่าเลขอะไรหารได้เนี่ยหลักๆคือนักเรียนต้องท่องสูตรคูณแม่นนะครูบอกแล้วนะครับว่าสูตรคูณหลังจากนั้นหลังจากเทอมที่หนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยสำคัญมากนะครับใครสูตรคูณไม่แม่นเนี่ยเรียบร้อยนะครับเรียนคณิตศาสตร์ประถมปลายยากเลยนะครับดังนั้นใครยังท่องไม่แม่นกลับไปฝึกท่องให้ดีนะครับอ้าวไปต่อครับ ดังนั้นเมื่อกี้เราพอจะรู้แล้วนะครับว่าเศษส่วนตัวไหนต่ำตัวไหนไม่ต่ำอ้าวให้ทริคนิดนึงนะครับ ครูไม่ได้พิมพ์ไปในนี้นะครับ แต่ให้เพิ่มแล้วกันให้เพิ่มนะครับ เทคนิคนะครับ เทคนิค เศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ปกติพวกเทคนิคพวกนี้นะครับก็จะได้ในที่สอนพิเศษอันนี้ครูสอนให้เลยนะครับครูสอนให้เลยนะเทคนิคเศษส่วนอย่างต่ำครับ เศษส่วนอย่างต่ำวิธีการสังเกตครับว่า เศษส่วนตัวไหนต่ำแล้วนะครับวิธีการสังเกตนะครับ แบบที่หนึ่งครับ มีหนึ่ง เป็น เศษเศษคือตัวบนนะ หรือส่วนครับ หรือส่วน มีหนึ่งเนี่ยอยู่ที่เศษหรืออยู่ที่ส่วนเนี่ยแบบนี้ครับถือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนี่ครับ เห็นไหมหนึ่งมันโผล่อยู่ที่เศษใช่ไหมแบบนี้ต่ำแล้วนะครับหนึ่งแต่หนึ่งตัวเดียวนะไม่เอาแบบนี้นะ แบบนี้ไม่ไม่ไม่นับนะครับหนึ่งสองตัวแบบนี้ไม่นับนะครับหนึ่งตัวเดียวหนึ่งตัวเดียวยกตัวอย่างยกตัวอย่างเหมือนข้างบนนั่นแหละหนึ่งส่วนสี่แบบนี้เป็นหรือว่าหกส่วนหนึ่งแบบนี้ได้ไหมครับแบบนี้ถือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับข้อที่สองเอาให้สองข้อแล้วกันจริงๆมีหลายข้อนะครับแต่อันนี้เอาแบบที่เห็นชัดๆแล้วกันนะครับที่แบบเห็นแล้วนึกออกทันทีนะครับเอาแบบง่ายๆเนาะอีกข้อหนึ่งครับข้อสองครับเลขเรียงครับ เลขเรียง เลขเรียงคืออะไรเช่นนะครับเศษสามส่วนสี่แบบนี้เห็นไหมสามแล้วสี่มันจะเรียงกันใช่ไหมครับหรือว่า เศษแปดส่วนเจ็ดเห็นไหมเจ็ดแปด หรืออีกสักตัวหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองแบบนี้ครับเห็นไหมเลขมันจะเรียงกันถ้าเลขเรียงกันแบบนี้คือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแน่นอนนะครับเอาให้สองข้อแล้วกันให้ทริคแล้วกันนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าเศษส่วนที่ไม่เป็นสองข้อนี้จะไม่ใช่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับยกตัวอย่างนี้เห็นไหมมันก็ยังเป็นอยู่ ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอ มีหนึ่งเป็นเศษหรือส่วนหรือเลขเรียงเนี่ยเราก็มั่นใจได้เลยใช่ไหมครับไม่ต้องเช็คอะไรเนี่ยเหมือนข้อหนึ่งเนี่ยมั่นใจเลยใช่ไหมเห็นปุ๊บตอบปั๊บได้เลยนะครับมันก็จะช่วยให้เราทำคณิตศาสตร์แบบนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับเป็นเทคนิคเนาะนะครับใครจำเทคนิคไปก็จะดีกับตัวเองนะครับโอเคมาครับ จงเปลี่ยนเศษส่วนที่กำหนดให้ครับโจทย์ให้เปลี่ยนเศษส่วนต่อไปนี้นะครับให้กลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โอเคไหมอ้าวตัวที่หนึ่งครับเศษหกส่วนเก้าเปลี่ยนเศษหกส่วนเก้าให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับวิธีการทำทำอย่างไรขั้นที่หนึ่งครับล็อกโจทย์มาก่อนเนาะอ่าเศษหกส่วนเก้าครับ เท่ากับ เท่ากับอะไรนะครับอ่าขั้นวิธีทำครับมา ล็อกโจทย์ครับหกส่วนเก้าทำยังไง การทำเศษส่วนอย่างต่ำทำยังไงครับถ้าเกิดจำไม่ได้กลับไปดูด้านบนอีกหนึ่งรอบเศษส่วนอย่างต่ำคือเศษส่วนที่ไม่สามารถหาเลขมาหารได้ ดังนั้นถ้ามันยังไม่ต่ำหารได้ไหม ต้องหารได้ใช่ไหมครับถ้าไม่ต่ำทีต้องหารได้แต่ถ้าต่ำแล้วหารไม่ได้นะครับดังนั้นขั้นตอนก็คือหารนั่นแหละนะครับหาเลขครับมาหารหกกับเก้าครับ เลขอะไรลูกที่สามารถหารหกและเก้าได้ทั้งสองตัวนะครับหรือพูดง่ายๆคือหกกับเก้าอยู่ในสูตรคูณแม่ไหน แม่สามใช่ไหมอ่าอยู่สูตรคูณแม่สามครับก็จัดการหารสามนะครับเอาจัดการหารสามถ้าตัวบนหารสามด้านล่างต้องหารสามด้วยนะครับเหมือนในคลิปที่แล้วย้ำนะถ้าคูณสามต้องคูณทั้งบนและล่างแบบนี้หารสามก็ต้องหารทั้งบนและล่างนะครับหารตัวเดียวไม่ได้เนาะโอเคทำต่อครับจัดการหารสาม หารครับหกหารสามได้ เปลี่ยนสีหน่อยเอาหกหารสามได้สองเนาะ เก้าหารด้วยสามเหลืออะไรครับเหลือสามอ้าวเช็คครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือเศษสองส่วนสามใช่ไม่ใช่เศษสองส่วนสามเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง คำตอบคือต่ำแล้วรู้ได้ไงว่าต่ำแล้วนี่ไงครับข้อสังเกตข้อที่สองครับเลขมันเป็นไงกันเรียงกันสองกับสามมันเรียงกันนะครับเสร็จยังถ้าแบบนี้คือเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยตอบเศษสองส่วนสาม โอเคไหมยากไหม ไม่น่ายากเนาะเอาไปข้อต่อไปครับลองดูครับโจทย์บอกว่าเศษแปดส่วนสิบสองนะครับเอาลอกโจทย์สีเศษแปดส่วนสิบสองเท่ากับ แปดส่วนสิบสองหาเลขมาหารแปดกับสิบสองครับเลขอะไรที่สามารถหารแปดและสิบสองได้ นึกสิ อ่าเอาง่ายกว่านั้นครับแปดกับสิบสองอยู่ในสูตรคูณแม่ไหน อ่าหรือง่ายกว่านั้นอีกให้สังเกตไปแล้วนะแปดและสิบสองครับลงท้ายด้วยแปดลงท้ายด้วยสองเป็นจำนวนคู่ใช่ไม่ใช่จำนวนคู่ครับขี้หมูขี้หมาต้องนึกออกทันทีว่าสองหารได้นึกออกไหมอ่าถ้านึกอะไรไม่ออกครับเลขคู่เอาสองหารเลยนะครับ อ่าแบบนี้เลขคู่เอาสองหารครับครูเอาสองหารเอาสองหารครับการหารสองครูย้ำเสมอจริงๆมันคือการแบ่งครึ่งนะครับการหารสองคือการแบ่งครึ่งนั่นแหละนะครับเอาจัดการแบ่งครึ่งแปดสิ แปดถูกแบ่งครึ่งเหลือสี่ สิบสองแบ่งครึ่งเหลือหกครับพอได้คำตอบแล้วอย่าเพิ่งตอบครับเช็คครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมของครูเศษสี่ส่วนหกเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยัง คำตอบคือยังนะครับถ้านักเรียนตอบเศษสี่ส่วนหกมาคำตอบข้อนี้คือผิดนะ อ่าเพราะสี่ส่วนหกยังไม่ต่ำครับถ้าไม่ต่ำทำอย่างไรทำต่อครับ ทำต่อโดยการขึ้นบรรทัดใหม่เอาขึ้นบรรทัดใหม่เศษสี่ส่วนหกครับเอามาคิดซิสี่ส่วนหก อะไรที่หารสี่และหารหกได้ลงตัวครับ ก็เช็คง่ายๆอีกลงท้ายด้วยสี่ลงท้ายด้วยหกแบบนี้คือเลขคู่ครับเลขคู่เลขอะไรหารได้ครับอะไรหารเลขคู่ได้แน่นอนเลขสองครับ อ่าเลขสองหารได้เอาจัดการครับเอาสองหารสิ สี่หารสองคือแบ่งครึ่งใช่ไหมเอาสี่หารด้วยสองครับเหลือสองครับ หกหารด้วยสองเหลืออะไรเหลือสาม อ่าใช่ไหมเหลือสามนะครับเช็คครับ เศษสองส่วนสามต่ำหรือยัง คำตอบคือต่ำแล้วรู้ได้ไงว่าต่ำแล้วเอาข้อนี้ก็มันสองส่วนสามเหมือนกันมันต่ำแล้วก็ได้ลูกหรือเหตุผลครับเป็นไง เลขมันเรียงกันแล้วเนี่ยครับเทคนิคที่ให้ ให้จำเนาะถ้าเกิดจำได้นะครับมันก็ ทำให้เรามั่นใจเลยว่าข้อนี้ถูกแน่นอนครับเศษสองส่วนสามตอบเศษสองส่วนสามนะครับข้อนี้ตอบเศษสองส่วนสาม โอ้ฟลุกคำตอบตรงกันนะครับจริงๆแล้วไอ้ข้อนี้ครับ ไม่ทำแบบนี้ก็ได้ อ่าอ้าวนี่คือทำแบบวิธีคนแบบ ท่องสูตรคูณไม่คล่องนะครับแต่พอจะรู้บ้างว่าเลขคู่เอาสองหารได้ถ้าทำแบบคนท่องสูตรคูณคล่องครับบรรทัดเดียวออกอ่าโอเคลองดูครับครูใช้สีเขียวนะ อันนี้ แบบข้างบนก็ถูกนะครับเวลาทำมาส่งครูแบบข้างบนก็โอเคนะครับหรือใครจะทำอีกแบบหนึ่งอ่ะมาเศษแปดส่วนสิบสองครับเท่ากับเศษแปดส่วนสิบสองครับ แปดกับสิบสองอยู่ในสูตรคูณแม่ไหนครับแม่สองได้แต่อีกแม่หนึ่งก็ได้แม่อะไรแม่สี่ครับครูหารสี่เลยโอเคไหม อ่าเอาสีฟ้าแล้วกันนะครับหารสี่เลยหารสี่เลยแปดหารสี่เหลืออะไร เหลือสองครับสิบสองหารสี่เหลือสามก็ได้สองส่วนสามเหมือนกันไหมเหมือนกันคำตอบเหมือนกันเลยครับ ทำแบบไหนก็ถูกแบบนี้ก็ถูกแบบนี้ก็ถูกครับ โอเคไหมเพียงแต่ว่าถ้าเกิดทำแบบบนมันทำกี่บรรทัดสองบรรทัดนะครับแต่ถ้าเกิดทำแบบล่างบรรทัดเดียวก็ได้คำตอบโอเคไหมวิธีไหนก็ได้ครับไม่ว่ากันนะครับ ป้ายลองดูอีกสักข้อสิเอาเลขเยอะขึ้นนิดนึงนะครับเศษสามสิบสองส่วนสี่สิบแปดทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็เอามาครับสามสิบสองส่วน สี่สิบแปด เท่ากับอ่าจัดการครับยกมาสามสิบสองส่วนสี่สิบแปดครับหาเลขมาหารสามสิบสองและสี่สิบแปดอะไรหารสามสิบสองและสี่สิบแปดได้ลงตัวครับหรือพูดง่ายๆคืออยู่ในสูตรคูณแม่ไหนนั่นเอง ถ้านึกอะไรไม่ออกอย่างที่ครูบอกครับสามสิบสองลงท้ายด้วยสอง สี่สิบแปดลงท้ายด้วยแปดลงท้ายด้วยสองและแปดเป็นเลขคู่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเป็นเลขคู่ครับอะไรหารได้แน่นอน สองหารได้แน่นอนอ่านี่ทำแบบนึกไม่ออกอ่ะเออนึกไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็หารสองเนาะเอาหารสองครับเท่ากับ คำว่าหารสองย้ำอีกหนึ่งรอบหารสองคือการแบ่งครึ่งใช่ไหมครับสามสิบสองถูกแบ่งครึ่งเหลือเท่าไหร่ เหลือสิบหกครับสี่สิบแปดแบ่งครึ่งเหลือยี่สิบสี่เช็คสิ สิบหกส่วนยี่สิบสี่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยังคำว่าต่ำแล้วหรือยังคือเช็คครับสิบหกกับยี่สิบสี่อะไรหารได้ ก็หลักการสังเกตเหมือนเดิมลงท้ายด้วยหกลงท้ายด้วยสี่อีกแล้วเลขคู่ไหมเนี่ย เลขคู่อะไรหารได้ครับเลขคู่สองยังหารได้อีกแบบนี้ต่ำยัง ยังไม่ต่ำอย่างน้อยๆเอาสองหารอีกได้ครับเอาจัดการครับ เศษสิบหก ส่วนยี่สิบสี่ครับยกมาทำเพิ่มครับ เท่ากับเศษสิบหกส่วนยี่สิบสี่ครับ เมื่อกี้อะไรหารได้แน่นอนสองใช่ไหมเพราะเป็นเลขคู่ครับครูไม่เอาแล้วสอง ไม่อยากหารเยอะอ่าถ้าเกิดใครเริ่มคล่องสูตรคูณขึ้นมานิดนึงนะครับ อาจจะสังเกตอ่ะสิบหกกับยี่สิบสี่ครูแม่สี่ก็ได้นี่นะอ๋อแม่สี่ก็ได้ครับ นักเรียนบอกเอาแม่สี่เอาแม่สี่ก็ได้ครับจัดการครับหารด้วยแม่สี่ครับเท่ากับครับสิบหกหารด้วยสี่เหลือเท่าไหร่ เหลือสี่เนาะท่องแม่สี่ไงสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สี่ สี่ สิบหกเห็นไหมได้สี่นะครับท่องแม่สี่ครับได้กี่ครั้งสี่ หก ยี่สิบสี่โอเคไหมเช็คต่อครับเศษสี่ส่วนหกเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยัง คำตอบคือยังครับเพราะอะไร เพราะสี่กับหกเป็นเลขคู่ครับเลขคู่อยู่ในสูตรคูณแม่ไหน แม่สองแง่นะครับเลขคู่อยู่ในสูตรคูณแม่สองยังหารสองได้ครับถ้าหารสองได้ก็หารอีกครับ หารจนกว่าจะหารไม่ได้นั่นแหละนะครับก็เอาสี่ส่วนหกมานะครับหารเพิ่มครับ หารหารหารอะไร ใช้สีแดงแล้วกัน หารอะไรลูกหารสองนะครับหารสองทั้งบนและล่างเห็นไหมสังเกตนะเลขเหมือนกันนะครับเลขเหมือนกันนะครับ ไม่เอานะต่างเลขกันมาไม่เอานะโอเค เท่ากับครับเท่าไหร่ดี สี่หารสองเหลือ สองครับหกหารด้วยสองเหลือสามนะครับเศษสองส่วนสามต่ำหรือยังเออต่ำได้แล้วนะลูกนะเพราะว่าอะไรเจอมาข้อนี้ข้อที่สามแล้วนะครับที่คำตอบเหมือนกันนะครับอันนี้ตั้งใจนะครูตั้งใจให้สามข้อคำตอบเหมือนกันนะครับดังนั้นข้อนี้สองส่วนสามเลขมันเรียงกันแล้วเนี่ยเห็นไหมสอง สามเลขเรียงนะครับแสดงว่าต่ำแล้วเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับตอบเศษสองส่วนสามได้ไหม ลองดูนะครับจริงข้อนี้นะครับถ้าเกิดนักเรียนแบบ แอบดูสูตรคูณนะครับหารสิบหกเลยได้ไหมเออยิงข้อนี้หารสิบหกเลยก็ออกนะครับ เนี่ยถ้าเกิดใครแอบดูสูตรคูณหรือมองแง่ดีบางคนท่องแม่สิบหกเป็นนะครับ นะครับอ่ะสมมุตินะสมมุติท่องแม่สิบหกเป็นข้อนี้บรรทัดเดียวออกครับ สมมุติท่องแม่สิบหกเป็นนะ เศษสามสิบสองอ่ะใช้สีเขียวแล้วกัน เศษสามสิบสองส่วนสี่สิบแปดนะครับเท่ากับ สามสิบสองส่วนสี่สิบแปดหารไล่หารสิบหกครับมันอยู่สูตรคูณแม่สิบหกอ่ะ เออเอาหารสิบหกครับ สิบหก หนึ่ง สิบหก สิบหก สอง สามสิบสอง สิบหก สาม สี่สิบแปดเสร็จครับหนึ่งบรรทัดออก โอเคไหมแต่ ถึงแม้มันจะถูกเหมือนกันใครทำวิธีล่างมานะครับ เดี๋ยวเวลาเจอเจอหน้าครูเดี๋ยวครูให้ท่องแม่สิบหกให้ฟังโอเคไหม เออถ้าเกิดใครทำวิธีล่างแสดงว่าต้องท่องแม่สิบหกได้ โอเคนะครับดังนั้นฝึกลูกฝึกนะครับวิธีบนน่ะอาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ว่าฝึกแล้วกันนะครับให้เราได้ฝึกนะอ่ะฝากการบ้านนะครับ การบ้านฝากในหน้าที่สิบสองนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ